ค่ะ
เสียงง่วง
อาจารย์สั่งนะคะ ทักทายหน่อยนะคะ
ย่า
ว้าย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 
โอ้บ่ได้
แมวทักทายเพื่อนหน่อยนะคะเมียว
สายเราเราเรา
อ่ะตำจอกตำจอกอ่ะ
อ่าอ่าเมียวเมี
จอก
ยว
นะ
อิจฉาหน่อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้อันนี้วิดีโอนะคะ
เอาวิดีโอ
แมนค่ะแมนค่ะ
ตายแล้ว ก็สาข้ามไปตะโกน
อ้าวอิ๋วทักหน่อยทักหน่อยคุณเมย์ขออยู
มาถ่ายรูป
่ เอาเพชรจ๋าเพชร
โย
โอ้ยมืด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 
เป็นเป็นยังไงเจ้าของเจ้าเยอะเป็นยังไงบรรยากาศร้าน
ฮัลโหล
เป็นจากเลเล
สบาย
ฮัลโหลฮัลโหล
ลีที่เมาแล้วค่ะ ไม่ใช่เลไลที่เมานะคะ
เนาะมันเขาว่ามันเป็นร้านแบบว่าแบบว่าบ้านๆ
เล่นอะไรเป็นพิตตี้นะคะ
แบบธรรมชาตินํเขาว่าและก็มันมีเพลงฟังมีอย่างเขาไปลอง
อึบแล้วค่ะกึบแล้วค่ะ
อาหารก็แซ่บอยู่ได้อาหารก็อร่อยใช้ได้
อ่าฮะ
ร้อนร้อน
ร้อนแล้วค่ะ ร้อนแล้วค่ะ
อ่ะแล้วก็พ่อแล้วกินแค่นั้นแหละ
อ่ะเอาเอาเข้าไป
อันนี้ก็สวนรถไฟ
ตากดสีแดงเลย